หลุม โอ้ยนี่ไง ว่าให้เอาให้เสร็จเร็วๆ นี่สะพานสะพานสะพานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเบรกหัวทิ่มเลยนะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา หลังจากที่ห่างหายไปนานก็คือไปทางภาคเหนือมาโอ้ถนนทางภาคเหนือทุกคน ช่วงนี้โอ้โหมีงานขยายเหมือนกัน มีขยับขยายถนนเยอะเลย เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะ ขึ้นไปทำคอนเทนต์เรื่องราวบนท้องถนนที่ทางภาคเหนือให้ทุกคนได้ดูแต่ตอนนี้ผมกลับมาอัปเดตบรรยากาศการจราจรหรืองานขยายถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองศูนย์ละหานทรายโนนดินแดงนี่ เอาเป็นว่าให้ คลิปหรือให้บรรยากาศนี้เล่าเรื่องราวแล้วกันเนาะทุกคนว่าไหม ก็ยังทำไม่เสร็จ เจ้าหน้าที่ยังทำเรื่อยๆนี่รถเกตจอดอยู่ ก็เตรียมจะลงงานในเช้านี้ดูทรงดูท่าแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบสี่หรือวันที่เท่าไหร่ดูมือถือก่อน ไง อ่ะ วันนี้วันพุธที่ยี่สิบหกเดือนตุลาที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนเช้าๆประมาณแปดโมง อัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามรับชมผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรผ่านไปผ่านมาทุกพื้นที่ในประเทศไทยแต่มาวันนี้อัปเดตสองหนึ่งสองศูนย์ละหานทรายโนนดินแดงก็ผมมาจากอำเภอละหานทราย กำลังจะมุ่งหน้าไปโนนดินแดงนี่ สี่เลนกว้างใหญ่ สุดยอดสุดยอด แต่แต่แต่ถนนตรงนี้ ก็ผมคิดว่ายังยังยังไม่ทำหรือยังทำไม่เสร็จ เพราะว่าผมดูแล้วมันเละหมดแล้ว เจ้าหน้าที่น่าจะทำอีกรอบนึง ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะทุกคน นี่ ข้างหน้าเขามีอะไร มีหลุมโอ้ยนี่ไงเริ่มเทิมเลย ระมัดระวังนะลูกพี่ ผมแซง บนโอ้ยบนตรงนี้ดีกว่า มอเตอร์ไซค์พอจะ ขับไปได้สักหน่อย นี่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 ดูดูครับซ้ายมือของเรา เป็นหลุม เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก่อน โอ้ยโอ้โหนี่ให้อย่างที่ว่าให้ภาพมันเล่าเรื่องทุกคน ก็คือ ใครที่ขับผ่าน โนนดินแดง นี่ระวัดระมัดระวังถนนตรงนี้ด้วยกลางคืนนี่ไม่มีไฟ ไม่มีแน่นอนเพราะผมกำลังมองหาหลอดไฟอยู่ไม่เห็นครับทุกคนแล้วหลุม และถนนพังตรงนี้ เยอะพอสมควร คาดว่าเจ้าหน้าที่ก็น่าจะทำเสร็จอีกไม่นาน สู้ๆ สู้ๆทั้งเจ้าหน้าที่และสู้ๆทั้งผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเอ้าโอ้เย่ <laughs> รถแบบนี้ล้อแม็กแตกเด้อทุกคนใครที่ขับให้ระมัดระวัง ก็ทุกช่วงอ่ะผมคิดว่าทุกช่วงของถนนที่กำลังขยายอยู่ในพื้นที่ของอำเภอโนนดินแดงหรืออำเภอละหานทรายนั่นแหละตอนนี้ผมข้ามเขตมายังอำเภอโนนดินแดงแล้ว อ๋อนี่จะทำเป็นเกาะกลางแน่เลยเห็นไหมตั้งแล้ว ตั้งคอนกรีตกลางถนนแล้ว มันน่าจะหมดฝนแล้วแหละผมว่า ต่อไปก็จะเป็นข้าวหนาว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนไม่น่าจะมีฝนแล้ว โอ้ย โอ้ยเบรกเบรกหัวทิ่มเลยเนี่ย โอ้ยอันตรายอันตราย นี่ โอ้โห ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเอา คลิปเล่าเรื่องภาพเล่าเรื่องอึ๊บอึ๊บ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย โอ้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  ตรงนี้ก็บ้านหนองกกครับทุกคนบ้านหนองกกของอำเภอโนนดินแดงนี่แหละตำบลส้มป่อย จังหวัดบุรีรัมย์ ท้องฟ้าแม่มันอึมครึมอึมครึมเหมือนฝนจะตก เกาะกลางแถวนี้เป็นเกาะกลางหมดเลยนี่เห็นไหมขวามือของเรา น่าจะแบบดีนะพอทำถนนถนนเสร็จผมว่าโอ้โหช่วงเข้าโค้งพอดีเกือบแหกเมื่อกี้ <laughs> มันเป็นหลุม โอ้ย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  นี่ครับ ระมัดระวังเด้อขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ ว่าแต่เขาจะคล้องนี่แล้วสิล่มเอง อึ๊บอึ๊บ โอ้ยหนอ โอ้ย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  ยังไงต่อยังไงต่อทำไมเป็นอย่างนี้นี่ โอ้ยดูเอาเด้อกดไลค์กดแชร์ออกไปได้เด้อเผื่อใครที่ยังไม่รู้ <laughs> นี่เป็นแต่มีป่าตกป่าเลยเนาะ เออช่วงนี้ช่วงนี้โอ้ยคือคือจะเล่าเรื่องราวก็หลุบหลุมแบบ ใจใจหาย <laughs> ยานมันล่ม ยังไม่หมดทุกคนยังไม่หมดยังมีอีกนี่มีอีกเยอะเลย โอ้โอ้โอ้ย คือช่วงนี้ผมว่าทั่วประเทศนะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์หรอกผมก็เดินทางไปมาหลายจังหวัดหลายพื้นที่ ทางการหรือเจ้าหน้าที่เขาก็ มีงานขยายถนนแบบนี้อยู่อยู่แทบจะทุกเส้นทาง เดี๋ยวมีคอนเทนต์ทำขึ้นภาคเหนือแน่นอน ทุกคนรอชมรอชม พาไปดูบรรยากาศทางภาคเหนือช่วงอากาศหน้าหนาวนี่แหละเดี๋ยวผมจะไปก็เดี๋ยวเตรียมรถให้เสร็จก่อน อ่า ไปดูถนนแถวภาคเหนือเป็นไงบ้างว่าเหมือนแถวอีสานบ้านเราหรือเปล่าโอ้บรรยากาศดี นะครับทุ่งนา น้ำท่วม จากที่ฝนตก ฝนตกเมื่อ รอบที่แล้วที่พายุเข้า ถนนที่พังเมื่อสักครู่นี่ผมผมคิดเองนะผมคิดว่าเขาน่าจะยังทำไม่เสร็จน่าจะปูทับอีกรอบหนึ่งนะ ก็ลุ้นให้เป็นอย่างนั้นนะทุกคนแล้วก็หวังว่าให้เออให้เสร็จเร็วๆนี่สะพานสะพานสะพาน โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงบรรยายโดยให้เห็นภาพนี่แหละเออ กลับมาทีไรทำไมต้องอัปเดตแต่ที่นี่แอดแอดแอดทำไมต้องอัปเดตแต่ถนนสายเนี่ยผมเห็นหลายคนถามผมก็เออช่วงนี้ผมอัปเดตแถวนี้ก่อนเพราะบ้านผมอยู่แถวนี้ครับทุกคน <laughs> ก็ ผมจะผมบอกแล้วว่าผมจะอัปเดตจนกว่าจะเสร็จนะทุกคน ก็นี่ใครจะไปนางรองประคำนางรองเราต้องไปกลับรถข้างหน้านู้น เออ เห็นไหมฮะเพราะสี่สามแยกตรงเนี้ย ยังทำไม่เสร็จ นะ ติดตามผลงานติดตามข่าวข่าวติดตามข่าวสารได้ในช่องถนนไทยแลนด์เด้อ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากด้วยฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อนๆร่วมทางได้รู้ได้เห็น กดเข้าไปในกลุ่มได้ทุกคนไม่ห่วงไม่ห้าม เออ เป็นบรรยากาศเรื่องราวบนท้องถนนช่วงนี้ก็จะอัปเดตถนนแถวนี้ให้ให้เยอะๆก่อน ในในอนาคตแน่นอนผมได้ออกไปอัปเดตเรื่องราวบนท้องถนนทั่วพุททั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยมันก็ชื่อถนนไทยแลนด์อยู่แล้วนะทุกคน อ่ะสุขสำบายดีอยู่ดีมีแห้งเด้อ คลิปนี้ก็เอามาอัปเดตให้ได้ติดตามรับชมถนนไทยแลนด์กับแอดมินวันเฮาเออสวัสดีครับ
Long. If you see me go.